นกกินแต่บินภู
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนมื้อนี้น้องบุญสิพาพี่น้องมาซอยอีกรอบนึงนะจ้า <laughs> นกแต่แต่มาผู้ มีแนวแสบๆคือเก่ามีหอดนอมงนอใหม่
เป็นหยัง อืม
มีเกือบเบิดทุกอย่าง เพราะว่าผู้บ้านเฮานี่ มันบ่ธรรมดา
เงินได้มีอยู่บ่
โอ้เงินเงินเงินบ่ต้องคิด
บ่เงินบ่มีบ่เอาสั่นกิน
บ่มีจ้ะ
เชิญพี่เชิญน้องมากินหยังแกงหน่อไม้จ้าแกงหน่อไม้ไร่กับตำ
แกงหน่อไม้ไล่ซุ่มกันครับ
เออตาย
ตำซั่วจ้า
กินได้เลยเนาะ
แซ่บ กินเรื่อยๆแล้วบาด
หิวแล้ว
กำลังสิอิ่มยานี่ หน่อไม้ไล่หม้อหนึ่งครับอืม
แซ่บบ่อ้วน
แซ่บหลายๆจ้า
มันดำมันแกงแซ่บหรือบ่มื้อนี้
สุดยอดเลยแม่นบ่
อืม
ฝีมือพ่อดำเองครับมื้อนี้
แต่ถ้าว่าไอ้โจบ่เพิ่มน้ำตอนนั้นนะน้องวุ้นว่ามันแซ่บแล้วได้
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
เพราะมันสิเข้มข้น
อ๋อก็เพิ่มแล้วมันน้อยเนาะ
แกงหน่อไม้ไล่ใส่มะอื้อมะอื้อนี่เก็บมาแต่เรือนพู้นเด้อครับ
ผู้ใดขึ้นมาอีกสองสามเดือนก็สิได้กินเด้อค่ะบักอื้อบ่โจกำลังปลูกไว้
เหน็บไว้อยู่เทิงหลังภูไผมาพ้ออยากกินก็กิน
อืมบ่ได้ห้ามดอกกินโลดโกกหวานอาหารไผเก็บเก็บโลดปลูกไว้ร้อยกว่าต้นพู้น
อืม
ปลูกฮอดผักหวานพู้นบ่เดี๋ยวนี้
ฮ้วยปลูกแหละ
อืมแมงวันคือขึ้นมาลังพูนอะ
อืม
อย่าลืมทักทายพี่น้องฝั่งลาวนำเด้อน่ะพู้น่ะ
อืม พู้นละ
เวิ้นไฟ
เดี๋ยวเห็น เดี๋ยวเห็นแต่น้ำโขง
อืม
อืม
รู้จักอยู่ แมงวันสิมาตอมผักขาเนี่ย
อืมบ่โจพ่อค้ามา
บ่เคยพ้อเอ้าแมงวันเอ้ย
เอา
เอ้าเพราะว่าแมงวันนี้เทิงภูบ่มีผักขาเด้เก็บผักขามาพร้อมครับ มั่นใจว่าแนวใดหน่อไม้ก็ต้องมี
ไผตำซั่วคือแซ่บแท้วะ
ขึ้นมา
เจ้าเจ้าของ
ไผตำซั่วน้องวุ้น
จ้ะ
ไผตำซั่ว
น้องวุ้นตำเอง
<laughs> อืม
อืม
เจ้าสถานนั้นจ้ะ
อืมเบิดแล้วขายดีขนาด
อืมบ่โจกินดีแฮงอีหลี
ว่า
อันนี้ก็เบิดแล้วจ้ะน้องวุ้นแย่งเรากินคือกัน
จานน้อยๆ
<laughs> บ่ต้องกินหลายมันสิอ้วนบ่าว
เฮ้ย
ข้าวปุ้นติด
พี่น้อง
โอ้ยน้ำหนักห้าสิบเก้านึง
ข้าวปุ้นติดแก้มเจ้านะบ่าว
เดี๋ยวพี่น้องอาจสิเห็นรูปร่างแล้วว่าน้องวุ้นเป็นจั่งใด
เป็นไรจ่อย
<laughs>
ยามลงนี่บ่ต้องย่าง
กิ้งญาติพี่น้อง
อายน่ะอายสิกลิ้งลงภูเลย
ญาติพี่น้องเห็นรูปร่างติ
อืมอายอายสิกลิ้งลงภูเลยมันก็
จะเป็นอะไร
จอยจอยพี่น้อง
มันก็หมุนคะลึงคะลึงขึ้นมาข้างแล้ว
จอยจอยพี่น้องฟังจอย
จ่อยขึ้นจ่อยขึ้น
บ่แม่นซอยๆพี่น้องฟังซอยได้จอยจอย
มักอื้อก็พอดีมันเนาะ
น้องอ้วนเป็นบวงกันนะไปเที่ยวกันสด
เป็นคิวกันสดครับมีทั้งผู้
เอ้าลืมเอาอันนี้ให้น้องวุ้นบ่
หืมอืม
อืมเดี๋ยวข้าวปุ้นให้เพิ่น
ข้าวปุ้น
เจ้าข้าวปุ้น
อัน ข้าวปุ้น
อืม แห้งแบบคือแสบแห้งค่ะ
แซ่บบ่
อือฮึมันบ่ขึ้นเอามันยุบ ขออนุญาต
หืมยุบใหญ่ๆ
อืมของโปรดของบุญนั่นนี่ขึ้นมาฮอดภูก็ยังอยากคือเก่า
กุ้งกุ้งกุ้ง
อืม
กุ้งนำบ่อ่ะ
มามากินนั่นนี่ก็แซ่บอยู่นั่นเนาะ
หมูยอนำ
หมูยอหมูยอ
โอ้ยครบสูตรครับ
อื มเอ้
ทั้งกุ้งทั้งหมูยอ
ย
โอ้ย
มีหอดมัน
มีฮอดปิ้งมันอยู่ผู้ก็ได้ฮ้อนบ่จอย โอ้ยเบิ่งอ่างพี่น้องแหน่มันม่วง
มันง่วง
มันว่าง
มันง่วง เขาเอาข้าวปุ้นพันผักบ่หรือผัก
มันคือแป้ง
อืม
หญ้าเด็กน้อยกินมีความสุข
อืมอืม
อย่าน้องเหมือนกินอีกกำลังสิกัดเบิดจ่าสิขวบเบิดแล้วเนาะ
หมูยอนะแซ่บ
แมงวันไปตอมไมโครโฟนล่ะ แมงวันผันมากไหมนั่นน่ะ
มันร้องเพลงพอดำเข้ามาหันให้พี่น้องเบิ่งก่อนเดี๋ยวพี่น้องว่าอ้าวผู้ชายสิหันมาเนาะน้องบุญเนาะ
<coughs>
ใช้สิได้หิว
แซ่บคัก
แซ่บนัว
มันหวานหวาน
มันหวาน
อืม
แม่นจ้ะ
อืม
และแซ่บทั้งแกงหน่อไม้พี่แหละครับ
เดี๋ยวนะไปผู้ใหม่จ้า
ไปผู้ใด
ผาด่าง
ผาด่างผู้
โอ้โห
อืม
มื้อนี้มากินข้าวภูเป็นบรรยากาศ รู้สึกว่าสิอบอุ่นแรงเด้อพี่น้อง
ถือหม้อขาวๆมาแลปื้อๆ
เอาหมอเอาหมอมาโซ่เอาหมอมาโซ่
เอาหม้อให้พี่น้องเบิ่งหม้อขาวๆนะ
หมอเขา
เบิ่ง
ข้าวสะอาดเลย
เบิ่งพี่น้อง หม้อขาวๆถือมาผู้ ดังดังฟืนเนาะ
โอ้ย
ดำปื้อๆ
แต่ว่าภูมิใจเลยครับได้กินนี่เป็นเป็นฟืนไม้ยูง
อืมเอา เพราะท่านอะไรอยากไปนอนหม้องอื่น
เขาสิเล่นกู
<laughs>
มาไหมลุย
เอา ไม้ยุงตอมนะแหม
เออแม่นยุงตอมเออแม่น
อ๋อ
<laughs> ไม้ยุงอันบ่เหลือให้เบิ่งแล้วครับมันเบิดแล้ว
ไผเอาไปน้อบัดนี้
<coughs> จักแล้ว <coughs> ถามหาผู้เอาไปก็ดิ
น้องหุ่นคือจอยค่ะอืม
เป็นแบบนี้มาตั้งแต่จ้ะ
โอ้
บ่แม่นมั้ง
เป็นมาสักพักหนึ่ง
จอยบ่นี่นะ
<laughs> เต็มพุง
แง่ซวงยังบ่ตีงอยู่โอ้ย
ผิดแนวเดียวลืมติบข้าวเนาะ
อือแม่นความ
ว่ามากินข้าวภูพอได้กินแต่แกงหน่อไม้ครับ
กุ้งตัวหนึ่ง
ตอนย่างขึ้นมาบ่สิบอกสู่ฟังพี่น้องน้องอ้วนนะเอาพุงน่ะไปแมะกับก้อนหินดังกู
อ้าวมันบ่ตกนั่นพุงมันติ
พุ่งคำ
เพิ่นมืนเพิ่นมืนนั่นน่ะนะเพิ่นมืนโขดหินน่ะนะเพิ่นเอามือกุบปุ๊บพุ่งเพิ่นละทูกับโขดหินมันกรึ๊ก
เอาพุ่งคำไว้
โอ้ย
อยู่น้ำพุ่งเด้อมื้อนี้นะเออเข้าใจคำว่าพยุงกับพุ่งใกล้ๆกันเลยน่ะนะ
เออมันเข้าใจ
พยุงพุ่งพยุงบ่
พุ่งพยุง
พุ่งยุ่งเอา
เบิ่งแล้วเป็นสิเป็นพายุนแล้วตอนนี้นะมันบ่แม่นพายุแล้วเขาว่ามันอ้วนป่านนี้นะ
บ่ได้อ้วนอวบซื่อๆเนาะอ้วนเนาะ
อืมมีหนำมีวันซื่อ
หวบระยะสุดท้าย
ไปเล่นน้ำนี่มึงบ่จมดอกกูสิพาไปเล่นน้ำตกนี่นะ
อืมว่ายน้ำบ่เป็น
มีห่วงยางพร้อมห่วงใยอีก
อืม ตักให้ได้ไง
มีมีมีประมาณสี่ห้าชั้นนี่นะจ๊ะ ห่วงยางหลายโพด
เอา
สั่นแรกมันจะห้อง
เดี๋ยวแต่ข้าวปุ้น
บ่โจคือแซ่บแท้วะ
แซ่บเนาะ กินซุ่มกันนั่นนี่แหละครับมันแซ่บ
ถือโคกขึ้นมาแล้วนะพี่น้อง
ถือโคกขึ้นมาตำ บัดเมื่อนี่แหละ โยนลงรถเป็นอะไร
ใส่บอลลูนไปแล้วนะ
โยน โยนลงนี้แล้วนะผู้หนึ่งก็ลงไปลาดเอาอยู่ลุมครับ
มันสิถือหัวกันอยู่แล้ว
ผู้โยน ผู้โยนผู้โยนน่ะคืออยู่แต่ผู้สิรับแต่ตียากเด้อ
ใส่สลิงเถอะนานะ
อืมเจ็บอันนี้ดิ
ใส่ลูกลอนะ
หิน
กิ่งลงไปโลดผู้หนึ่งทารับอยู่ข้างลุม
หินมันขรุขระมันถูกกับดูเอ้ย <laughs> มันโดนกับกระดูกมันรู้สึกว่า ว้าวทำไมมันเจ็บตูดจังเลย
<laughs> มันเจ็บตูดจังเลย มื้อหนอก็แซ่บๆเนาะคนขึ้นมาหาลังพูแล้วนะ
แม่น แม่นหยังก็แซ่บครับมันหากินยากเลยเด้
ตอนหนึ่งเอ้ย ตอนหนึ่งหนูก็ทันได้กินซ้ำแม่นกเอาให้นะ
อืม
อืม
โจเป็กเช้ากินเบิดซ้ำ
แม่นจ้ะ
เอาแม่เอาให้ไหม
โอ้ย
โอ้ย
เมื่อนี้นะให้ไอ้โจซื้อคืนโลดโจกินเบิด
อืม ซื้อมา เอาจักอันดิ
อืม บัดฝนสิมาบัดเย็นเย็นเนาะ แม่นบ่
แม่นจ้ะ
มื้ออื้อก็หน่วยพอดีแกง
นู่นว่ายามสิเมือดมให้มา
เบิดหน่วยหนึ่งเลย
แซ่บด้วยแหละเนาะ
อืม
กุ้ง
อืมคุณจอยเว้าแหน่
เอา
คนจอยกินอย่างเดียว
คนจอยรักเมื่อล่ะครับ มีทั้งดอกมะอื้อมีทั้งมะอื้อแกงร่วมกันเบิดทุกอย่างซุแนวใส่นี่
บ่อยากนั่งหลังค่อมเลย เบิ่งคืออ้วน
หลังภูก็มีสัญญาณเด้อพี่น้อง
อุ้ย
สัญญาณเน็ตแบบแรง
แหงหลาย
สัญญาณเน็ตแบบแรงเลย
เล่นเน็ตได้ไม่สะดุดบ่
อืมมึงซื้อด้วยหลังหู้นะ
ดีกว่าอยู่เรือนอีก ถ้าสะดุดนี่ตกลงตาย
เออแม่นแล้ว
สะดุดหิน
คำคำคำตัวที่มายืนอยู่หน้าผาตัวตกลงก็ตายแล้วแหละ
อื้อหือ
อืม มันหิวหรือมันแสบเนี่ย
มันแซ่บ
จัก
ขนาดแกงใส่แต่อันปลาแดกกับผงชูรสไหม
หัว
ลงบ้านเลขที่ไปเล่นนะเอ้ยลงทางเมือบและ
เพราะว่า แกงแล้วก็พากันกินใหม่ๆนะนี่มันแซ่บเขาเบื่อก็มามาแต่เฮือนครับ <laughs>
เตรียมตัวเตรียมใจว่ายังไงต้องมีหน่อไม้
อืม
จักหาหัวมันแสบอยู่ เฮ้
ทางขึ้นมาพอดีเลย
กำลังจะขึ้นแบบกำลังจะขึ้นมาหอดนี่แหละมันบอกพอดำ
แม่น เอาเอาให้มันเบิดเฮา สด
นะลุยขับปุ่นเฮาเห็นบ่แล้ว
ทางน้ำมันเนี่ย
สิยอมแพ้แล้ว
น้ำแกงหน่อไม้ โอ้ย
บ่ทางยอมแพ้
ตักให้อาโจดีๆ พักนะตักให้เรานำ
บ่ผักบ่เอา
ช่วยกันเบิด ของแซ่บ
ไอ้โจเดี๋ยวเอาผักให้เราหลายๆแล้วมักแล้วมักผัก
กินหม้อใหญ่ๆนั่นนี่คักครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้โจแล้วมักหญ้าเอาเอาหญ้าให้เราหลายๆ
หยา
บ่ได้เป็นควาย
อืม
เอาคนก็กินได้
เนาะ
อืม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 ให้เราเนี่ย
อืมอืมอืมให้เราให้เรา
เอามาเอามาแม่เอาถ้วยมาเอาแม่เอาแม่
เอาแม่ไอ้โจเอาละแม่โจเอาละแม่
อ้าปาก อ้าปาก
เป็นบ้าเอาแกงหน่อไม้มาใส่เอา
เอาเร็วๆ อืมโจ
เขาบอกน้ำมันมันก็ตาเสือดออกเสือดออกเอา
เอาเอาเอาโจเอาอืม
เอาแล้วบาทนี่บ่โจเป็กซาวให้เมื่อครับ
แซ่บ
เอาให้
เป็นหยังคือตั้งชื่อว่าโจเป็กซาวจ้ะ
หน่อยเป็กซิบเพิ่นเป็กบ่เป็นครับ มันสิมาเพิ่นสิว่าเป็กซาวหน่อยครับเพิ่นสิว่านี่นะก็เลยเพิ่นว่าโจเป็กซาว
อืม
คือบ่เอาโจสี่สิบดีกรีโหลดพอดำ
อืมอืม
เอานั่นนั่นก็ได้
ที่มาเอิดโจเป็กซุงเป็กเศร้าแล้วกินขวดหน่อยยก โจขวดเล็ก
โอ้ยตายผมมีวางไหวแล้ว
ยายกับเตียมาเบิ่งกะ สื่อเพิ่นได้เด้อ
ฝากกดไลค์น้ำเนาะ ฝากกดไลค์เพจ ฮักนก ชาแนล ชาแนลบ่
อืม
ฝากกดไลค์เพจฮักนก ชาแนล
อืม
เพจจริง
อืมตายรุดแล้ว
เฮ็ดได้บัดนี้
แล้วก็ ฝากกดไลค์ YouTube นำเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อจ้า
มันเอาให้เพิ่น
ไผสนใจไอ้โจกะ
เอาให้พวกกลุ่มตัวใหญ่
มาเอาโลดเด้อจ้ะบ่บ่มีไผเอาเพิ่น
อืม
โฆษณาไอโจขนาด เอยเบียร์ได้หรอคือโฆษณาให้เราเนี่ย
อันนี้ก็มีคนเอาคือกันครับ
แอดมินเด้อจ้าแอดมินกะ <laughs> ก็คือเห็นนั่นล่ะ
โจเป็กซ่านกินในเบิดมื้อ
บักอื้อยังบ่เบิดเลยกินเบิดเลยเสียดาย
ข้อดีของโจเป็กซาวก็คือ
เนาะ แต่ว่าเขาอิ่มแล้วได้เท่านะ
เอ็ดเวียกดู
อุ้ย
อื ม
แต่หน้าตาน่ะบ่หล่อดอก
อืม
อ๋อ
ดูเป็นบางมื้อบ่
แม่จ้ะ
ดูเป็นบางมือ
บ่จ้ะดูนอนจ้ะ
อืม
ดูนอนเก้าโมงสิบโมงกับบ่ลุก แม่นบ่
เอาคือบ่กินบักพริกเอาให้นะ
มันกินหยังมันเผ็ด
เสียใจเด้
เอาถ้ามักพริกหวานเขาก็บ่ว่าพริกเผ็ดแล้วประเทศลาวเพิ่นก็ยังว่ามักเผ็ดเนาะ
อืมเออ
หมักเพชร
พี่น้องฟังลาวหลายเด้
แม่นบ่
ถ้าว่าโควิดเซาจะไปเที่ยวกัน
โอ้อยากไปเที่ยวเมืองลาวเด้ไปหาท้าวหยังก็ท้าวคำแปะบ่
บักพรม
โอ้ <laughs>
ถามยังนะ
บักพรม
บักโฮมใจ
อืม
หมูกู
<laughs> ตอนนี้หมูอยู่เมืองลาวอยู่ได้พี่น้อง
แต่น้องวุ่นนะมีพี่น้องอยู่เมืองลาว
นี่บ่ อยู่บ้านใดพี่น้องเจ้า
นี่เด้นางเบิ่งอยู่นี่เด้
เอ้า
พี่น้องจะส่งสิร้ายเนาะ
นั่งเบิ่งอยู่หั่นบ่ ไผนั่งเบิ่งนี่เป็นพี่น้องกันเบิดแม่นบ่
ค่าดอกอะไรก็นั่ง
โอ้ห้าสิบล้านแต่แต่นำข้าวปุ้นครับ มันต้องร้อยห้าสิบล้านบ่ได้เพิ่นว่า
ผู้ได้มาผู้ได้หักน้องวุ่นก็สั่งน้ำหนักเอาเด้อจ้า
อืม
ขายเป็นกิโลบ่
ขายเป็นโล
โลหนึ่งร้อยห้าสิบ
โลหนึ่งร้อยห้าสิบ
ตอนนี้สี่สิบสองแล้วจ้ะ
มันไล่เขาซ่อนคือหมูนี่แล้ว เอาอีบ่ไล่เขาซ่อนคือหมูนี่
โลหนึ่งอร่อยห้าสิบสี่สิบสองโลเดี๋ยวจะบาทจู
สี่สองโล คำคำร้อยโลคู่นึงมันก็ สี่หมื่น
คือขายถือแค่
สี่หมื่นบวกอีกห้าห้าสิบก็ได้อีกสองหมื่นเป็นหกหมื่น
โอ้ยแมงวันแมงวันผู้มักแกงหน่อไม้เด้อครับแมงวันผู้นี่
ได้หกหมื่นนึงได้อีนาง
ช่วงท้ายบ่ได้เคยกินแกงหน่อไม้มันเคย
แม่น
ค่าดอกมึงน่ะ
แมงวันผู้บ่เคยกินแกงหน่อไม้
อืม
นำขึ้นมากินฮอดเทิงภูพู้น
ถ้าเบิ่งตอนใหญ่ก่อน
ตอนนี้ยังน้อยอยู่
หกหมื่นกูยังไล่เกินอยู่ได้น่ะ
โอ้ยถ้าเบิ่งตอนใหญ่กะจังวะ
กูไล่เกินไปสี่ร้อยห้าสิบกูนี่
ตอนนี้ ตอนนี้ยังหน่อยเพื่อใหญ่อาจจะได้หกแสนเจ็ดแสนเลยจ้า
คำหอดเก้าสิบเก้าน่ะมึงขายกิโลละพันได้การจ้า
อืมเนี่ยคะแนนมันใหญ่กว่านี้ก็ขายโลละพันแต่บ่ต้องใหญ่กว่าหั่นเดี๋ยวสิได้หาซื้อหล่อมาอยู่เอาพี่น้อง
อุ้ย
ตาพากันอิ่มหรือยังนี่
อิ่มแล้ว
จักแล้ว
นี่ละจ้า
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เอา
อยากกินขโรยขโรยลงผู้เลยนี่
น้องวุ่นก็ขอบคุณพี่น้องซะก่อนแหละ
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกคนเลย
เพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์นะเอ้า
ขอบคุณพี่น้องที่มากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามกับซับหมักกะโลงทำด้วยจ้า
อ๋อ
แล้วก็ยังต่อไป
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนอย่าลืมซื้อกระเทียมโทนซอยหนุ่มบุญน้ำด้วยจ้า แต่พี่น้องบ่ซื้อกระเทียมโทนก็บ่ได้เงินหมื่นดอก เพราะว่า
อืม
คนที่ซื้อกระเทียมโทนนี่น้องอุ่นโอยพรให้แล้ว โอยพรว่านอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงิน
เงินตื่นให้ได้เงินล้าน
อุ้ยเอาหลายแท้
<laughs> อ่าแค่นี้แหละ
เงินแสน
สรุปสิไปเล่นอยู่ว่าดำโต๊ะมื้อนี้นะ
ไปจ้ะ
ไปจ้ะ
เออไปก็ไปสันสวัสดีพี่น้องเพื่อน
เอา ขอบคุณพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังแรงใจครับทางนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมีแต่แนวแซ่บๆกับบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ